ทุกรูป ซึ่งในที่นี้ มีเจ้าคณะอำเภอทั้ง 18 อำเภอ รองเจ้าคณะอำเภอทุกอำเภอ เจ้าอาวาสพระภิกษุ สามเณรในเขต อำเภอเต่างอย ทุกรูปด้วยความเคารพนับถือครับ และขอเจริญพรท่านนายอำเภอเต่างอย ข้าราชการพ่อค้าประชาชน ทายกทายิกาทั้งหลาย วันนี้ พวกเราเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย ได้ร่วมโครงการธรรมสัญจร ซึ่งในการนี้ ท่านผู้อำนวยการสำนักงานพุทธศาสนาจังหวัด ก็เดินทางมาร่วมกับคณะสงฆ์ ได้มาพบปะ ครูบาอาจารย์ เจ้าคณะพระสังฆาธิการ เพื่อที่จะให้คณะสงฆ์ได้ปรึกษา เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้น สิ่งไหนที่ควรแก้ไขท่านก็ได้แนะนำในการออกโครงการในคราวนี้ด้วย และท่านวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร ก็ได้เดินทางมาดู วัฒนธรรมประเพณีของพี่น้องชาวอำเภอเต่างอยด้วย และในวันนี้ พวกเราเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย ได้ร่วมกันฟังเทศน์ฟังธรรม ในโครงการธรรมสัญจร ของจังหวัดสกลนคร พระเดชพระคุณพระราชวชิราธร ได้นำคณะสงฆ์ขับเคลื่อนโครงการนี้ มาจนเป็นปีที่ 19 แล้ว เพื่อ ที่จะให้พวกเราเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย ได้สำนึก ตนเองอยู่เสมอว่า พวกเราเป็นพุทธมามกะ พวกเราเป็นผู้ที่นับถือ พระพุทธศาสนาเป็นผู้มั่นคงในหลักธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อต้องการที่จะให้พวกเราทั้งหลาย ได้สดับรับฟังธรรมะ ตามกาลตามเวลา ซึ่งในช่วงเข้าพรรษานั้นก็เป็นช่วงที่พวกเราทั้งหลายจะร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรมทั้งในส่วนวัดก็ดีทั้งในส่วนรวมที่เป็นโครงการธรรมสัญจรนี้ก็ดีเพื่อกระตุ้นให้พวกเราทั้งหลาย ได้ หวนระลึกนึกถึงหลักธรรมคำสั่งสอน ของ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อย่างน้อยๆก็คือให้ละชั่ว ทำดี และก็ชำระจิตใจของตนเองให้ผ่องใส พวกเราก็คงจะเคยได้ยิน ผู้เฒ่าผู้แก่นักปราชญ์โบราณ ท่านก็ได้กล่าวเอาไว้ว่า ย่านใดเด้ ย่านเป็นไส้หลังหล่าบ่มานป่าถือแต่เต่า ไปยามยามมือเศร้าคำพ่อถือแต่โพน โนนโนนมีแต่หญ้ายับลงมามีแต่ยุ่มหากไผ่ ยับเข้าไปทางในผัดแห่งยุ่งคือกุ้งสิแกว่งดี นั่นหมายถึงว่าเราอย่าเป็นไซหลังลา เพราะว่ามันไม่ค่อยมีปลา อย่างน้อยๆก็มีแต่ขี้ฝอย ไม่มีสาระอะไร ถ้าหากว่าเราเป็นไซ หลังล่าแล้วก็เหมือนกับจิตใจของเรานั้น มันยุ่งมันยาก ดังนั้นท่านจึงให้พวกเราทั้งหลายชำระจิตใจของตนเองให้ผ่องใส วันนี้โครงการธรรมสัญจร ได้สัญจรมาที่อำเภอเต่างอยแห่งนี้แล้ว พวกเราก็ได้สดับรับฟังพระธรรมเทศนา ที่หลวงพ่อท่านพระครูสิริธรรมพานได้แสดงให้พวกเราทั้งหลายได้สดับรับฟังแล้ว ก็ขอขอบคุณท่าน นายอำเภอเต่างอย ข้าราชการพ่อค้าประชาชน ทายกทายิกาทุกหมู่บ้าน ที่ให้การอุปถัมภ์ โครงการธรรมสัญจรในคราวครั้งนี้ ซึ่งในการนี้นั้นก็ได้ เจ้าคณะอำเภอเต่างอยพร้อมด้วยคณะสงฆ์ได้คัดเลือกเอาวัดน้ำพุงสามัคคีแห่งนี้เป็นสถานที่จัดโครงการธรรมสัญจรของปี 2568 ซึ่งเป็นปีที่ 19 แล้ว การจัดงานก็เรียบร้อยดีงาม สถานที่ก็สวยงาม ภัตตาหารทั้งหลาย ก็ได้รับประทานกันทั่วถึงพระเจ้าประสงค์ก็ได้ร่วมกันฉลองศรัทธา ด้วย ทั่วถึงกัน ดังนั้นจึงขออนุโมทนาขอบคุณที่พวกเราทั้งหลายได้ร่วมกัน และในวันนี้พวกเราเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย ได้ร่วมกันบำเพ็ญทานบารมี บริจาคจตุปัจจัยในโครงการธรรมสัญจร อำเภอเต่างอยในคราวครั้งนี้ ได้ปัจจัย 182,696 บาท 182,696 บาท ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอันมีในขอบเขตขันธสีมา เทพยดาเจ้าทั้งหลายในหมื่นโลกธาตุจักรวาล จงอนุโมทนาในส่วนบุญส่วนกุศลที่พวกเราเหล่าพุทธบริษัททั้งหลายได้กระทำบำเพ็ญแล้วในคราวครั้งนี้ ขอให้พวกเราเหล่าพุทธบริษัททั้งหลาย จงเป็นผู้เจริญในธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ